สวัสดีครับท่านผู้ฟัง พบกับรายการฮีลใจธรรมะ คุณเคยรู้สึกไหมว่า เวลาที่เรากังวล บางทีเรื่องนั้นยังไม่เกิดขึ้นจริงด้วยซ้ำแต่ใจเรากลับเหนื่อย อ่อนล้า เหมือนโดนดึงพลังงานออกไปทีละน้อย กังวลกับอนาคต กังวลกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ จนบางครั้งเราลืมที่จะมีความสุขกับปัจจุบัน ในตอนนี้ผมจะชวนคุณมาสำรวจความคิดที่กัดกินใจเรา และค้นพบว่าการปล่อยวางความกังวล ไม่ใช่เรื่องยากอย่างที่คิด ในส่วนที่แล้ว ผมได้ตั้งคำถามสำคัญว่า ความกังวลคืออะไร และคำตอบก็คือ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ความกังวลเป็นเพียงความคิดไม่ใช่ความจริงครับ เพราะอนาคตยังไม่ถึง อดีตก็ผ่านไปแล้ว แต่ใจของเรามักถูกผูกไว้ทั้งสองด้าน จึงไม่เคยได้พักอย่างแท้จริงครับ ความกังวลเป็นเหมือนเงาที่เราสร้างขึ้นมาเองในจิตใจครับ มันไม่ได้มีตัวตนอยู่จริงในปัจจุบัน แต่เราใช้พลังงานทั้งหมดของเราเพื่อที่จะวิ่งหนีมันครับ เมื่อเรากังวลมาก ใจก็ไม่สงบ ลองนึกภาพตามนะครับว่า ถ้าเรากำลังกังวลเรื่องงานที่จะต้องทำในวันพรุ่งนี้ครับ ใจของเราก็จะคิดถึงเรื่องนั้นครับ เราจะไม่สามารถอยู่กับปัจจุบันได้อย่างแท้จริงครับ และเมื่อใจเราไม่สงบ เราก็จะไม่มีความสุขครับ ความคิดก็จะฟุ้งซ่านครับ ความกังวลจะทำให้ความคิดของเราฟุ้งซ่านครับ เราจะคิดไปต่างๆ นานาครับว่า ถ้าเรื่องนั้นเกิดขึ้นแล้วเราจะทำอย่างไร ถ้าเรื่องนี้เกิดขึ้นแล้วเราจะทำอย่างไรครับ และความคิดเหล่านี้ก็ไม่เคยจบลงครับ ในทางกลับกัน ถ้าเราหัดวางความกังวล แล้วอยู่กับลมหายใจในปัจจุบันครับ ใจจะเริ่มเบาลง การที่เราอยู่กับปัจจุบันจะช่วยให้เราสามารถปล่อยวางความกังวลได้ครับ ใจของเราก็จะเบาลงและสงบขึ้นครับ เราจะมองปัญหาได้ชัดขึ้น เมื่อใจเราสงบ เราก็จะสามารถมองเห็นปัญหาได้อย่างชัดเจนครับ เราจะเห็นว่าปัญหาที่แท้จริงคืออะไร และเราควรจะทำอย่างไรเพื่อที่จะแก้ไขมัน และมีพลังจัดการสิ่งที่อยู่ตรงหน้าได้อย่างจริง เมื่อเราไม่ต้องใช้พลังงานไปกับการกังวล เราก็จะมีพลังงานเหลือเฟือที่จะจัดการกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
ในส่วนที่แล้วเราได้พูดถึงแก่นของเรื่องแล้วนะครับว่า ความกังวลเป็นเพียงความคิดครับ คราวนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าทำไมความกังวลถึงเป็นเช่นนั้นครับ ในทางจิตวิทยาสมัยใหม่ก็ยืนยันเช่นกันว่า คนเรามักกังวลกับสิ่งที่ไม่เกิดขึ้นจริงกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เรามักจะสร้างภาพในหัวแล้วทรมานตัวเอง ทั้งที่หลายครั้งสิ่งนั้นไม่เคยเกิดขึ้นเลย ลองนึกภาพตามนะครับว่าถ้าเรากำลังกังวลเรื่องการสอบครับ เราจะคิดไปว่าถ้าเราสอบตกแล้วจะเกิดอะไรขึ้นพ่อแม่จะเสียใจไหมอนาคตของเราจะเป็นอย่างไรและเราก็จะจมอยู่กับความคิดเหล่านี้ครับทั้งที่เรายังไม่ได้เริ่มอ่านหนังสือเลยครับ วงจรแห่งความกังวล ความกังวลจะสร้างวงจรที่ไม่มีวันสิ้นสุดครับเมื่อเรากังวลเรื่องหนึ่งเราก็จะเริ่มกังวลเรื่องอื่นครับและเมื่อเรากังวลเรื่องอื่นเราก็จะเริ่มกังวลเรื่องที่ผ่านมาแล้วครับ วงจรนี้จะวนซ้ำไปเรื่อยๆครับและมันจะค่อยๆดึงพลังงานของเราไปจนหมดครับ วิธีง่ายที่สุดในการเลิกกังวลคือการฝึกอยู่กับปัจจุบันครับเช่นหายใจเข้าลึกๆแล้วบอกตัวเองว่าตอนนี้ฉันยังหายใจได้ฉันยังอยู่ตรงนี้การทำเช่นนี้จะช่วยให้คุณกลับมาอยู่กับตัวเองได้ครับ ทำทีละเรื่องไม่กดดันตัวเองเกินไปแทนที่จะคิดถึงงานทั้งหมดที่ต้องทำในวันพรุ่งนี้ลองคิดแค่งานแรกที่ต้องทำในตอนนี้ครับเมื่อเราทำเสร็จแล้วเราก็จะสามารถทำงานที่สองได้ครับ และเมื่อเราทำได้แล้วเราก็จะรู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้นครับ และบอกตัวเองบ่อยๆว่าสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ก็ไม่ใช่ภาระของเรา การที่เราปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าเราเป็นคนที่ไม่รับผิดชอบนะครับแต่มันหมายถึงการที่เราเป็นคนที่ฉลาดที่จะเลือกใช้พลังงานของเราครับ
ท่านผู้ฟังครับ เมื่อเราเข้าใจแล้วว่าความกังวลคืออะไร คราวนี้เราจะมาดูกันครับว่าเราจะนำหลักธรรมมาใช้จัดการกับมันได้อย่างไรครับ เครื่องมือที่สำคัญที่สุดในการจัดการกับความกังวลคือ สติครับ สติคือการระลึกรู้ครับ คือการที่เราสามารถรับรู้ว่าเรากำลังคิดอะไรกำลังรู้สึกอะไร และกำลังทำอะไรอยู่ครับ และเมื่อเรามีสติ เราก็จะสามารถตัดวงจรแห่งความกังวลได้ครับ เมื่อความคิดฟุ้งซ่าน ลองนึกภาพตามนะครับว่า ถ้าคุณกำลังกังวลเรื่องงานที่ยังไม่ได้ทำครับ เมื่อคุณมีสติ คุณจะรู้ว่า อ๋อ ตอนนี้ฉันกำลังคิดถึงเรื่องงานที่ยังไม่ได้ทำครับ และเมื่อคุณรู้แล้ว คุณก็จะสามารถปล่อยความคิดนั้นได้ครับ เมื่ออารมณ์เกิดขึ้น ถ้าคุณรู้สึกหงุดหงิด หรือรู้สึกไม่พอใจ ให้คุณแค่รู้ว่า ตอนนี้ฉันกำลังรู้สึกหงุดหงิดครับ ไม่ต้องไปตัดสินว่ามันดีหรือไม่ดีครับ แค่รู้ว่ามันเกิดขึ้นครับ และเมื่อคุณรู้แล้ว อารมณ์นั้นก็จะค่อยๆ ดับไปเองครับ การฝึกสติไม่ได้เป็นเรื่องที่ซับซ้อนครับ เราสามารถทำได้ในทุกๆ อิริยาบถครับ ไม่ว่าจะเป็นการเดิน การทานอาหาร หรือแม้กระทั่งการทำงานครับ การเดินอย่างมีสติ เมื่อคุณกำลังเดิน ให้คุณรู้ว่ากำลังเดินครับ การทานอาหารอย่างมีสติ เมื่อคุณกำลังทานอาหาร ให้คุณรู้ว่ากำลังเคี้ยวครับ การทำเช่นนี้จะช่วยให้คุณอยู่กับปัจจุบันมากขึ้นครับ และเมื่อคุณอยู่กับปัจจุบัน คุณก็จะไม่ถูกความกังวลในอดีต หรืออนาคตมารบกวนครับ ท่านผู้ฟังครับ ในยุคที่ทุกอย่างเร่งรีบเช่นนี้ เรามักจะไม่มีเวลาที่จะหยุดและฟังเสียงของหัวใจของเราครับ เรามักจะปล่อยให้ตัวเองถูกขับเคลื่อนด้วยความกังวลและความกลัวครับ การที่เราหยุดแล้วฟังเสียงของหัวใจของเราเอง เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ หยุดวิ่ง แทนที่จะวิ่งตามความคาดหวังของคนอื่น หรือวิ่งตามความต้องการของสังคม ลองหยุดวิ่ง และถามตัวเองว่า ฉันต้องการอะไรจากชีวิตกันแน่ครับ หยุดคิด แทนที่จะคิดแต่เรื่องอนาคตหรือเรื่องอดีต ลองหยุดคิดและอยู่กับปัจจุบันครับ หยุดกังวล แทนที่จะกังวลเรื่องที่ไม่สามารถควบคุมได้ ลองกังวลเรื่องที่สามารถควบคุมได้ครับ และเรื่องที่สามารถควบคุมได้คือ การกระทำของเราเองครับ ดังนั้นแล้ว การหยุดกังวลจึงไม่ใช่เรื่องของการที่เราต้องไม่คิดครับ แต่มันคือการที่เราได้เลือกที่จะคิดในสิ่งที่สำคัญ และเป็นประโยชน์ต่อชีวิตของเราครับ ท่านผู้ฟังครับ เราได้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของตอนนี้แล้วนะครับ ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมา เราได้เรียนรู้แล้วว่า เลิกกังวลแล้วใจจะสงบ ไม่ใช่แค่คำปลอบใจ แต่มันคือความจริงที่สามารถปฏิบัติได้ครับ และเราได้ค้นพบแล้วว่า ความกังวลเป็นเพียงความคิดที่เราสร้างขึ้นมาเองครับ ผมอยากให้คุณจำข้อคิดส่งท้ายของตอนนี้ไว้ในใจนะครับ เพราะเมื่อใจสงบ เราจะมองเห็นทางออกชัดเจนกว่าการนั่งจมอยู่กับความกังวลเสมอ ขอให้ทุกคนลองหายใจลึกๆในคืนนี้ และวางความกังวลไว้ชั่วคราวครับ คุณอาจจะพบว่าความสงบแท้จริงนั้นอยู่ใกล้กว่าที่คิดครับ